ดูก่อนนะครับเอ้ย สวัสดีชาว Morning Moon ทุกคนนะครับผมวันนี้เราจะมาดูการอัปเดตครั้งวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ อัปเดตใหญ่มากครับผมว่ามีอะไรอัปเดตมาบ้างหรืออะไรมาบ้างนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับ เข้ามาตรงนี้ปุ๊บ ร้านค้าเลย มันมีของอัปเดตครับดูดิโอ้โห ขวานถุงมือรองเท้า รองเท้ามันช่วยอะไรไม่รู้นะครับผมนี่รองเท้าด้วยโคตรเท่ คือผมอยากได้นี่มากนะครับผมนี่ พวกขวานนะครับผมพวกขวานผมเบอร์ขวานอันเก่าแย่แล้วผมอยากได้ขวานอันใหม่เดี๋ยวผมจะทำ อ่านี่นะครับผมแล้วก็แผนที่นะครับผมมีอะไรมาบ้างนะครับผมมาใหม่มีป่าเห็ดนะครับแล้วก็ป่าหินนะครับ ผมว่าเซตหินน่าจะราคาดีจัดเลยตอนนี้นะครับผม ไปอย่างแรกมันอยู่ข้างล่างนะครับผม ลงมาเลยอันนี้คือผมมากับเจ้าไก่นะครับเจ้าไก่ผมชื่ออีกัวน่านะครับผมมันคืออีกัวน่านะครับผมตั้งชื่อใหม่ อีกัวน่านะครับอีน่ากู ว้าวเรามาถึงแล้วนะครับผมป่าใหม่นะครับผมมันมีแต่หินนะครับไม่มีต้นไม้ไม่มีอะไรเลยครับมีหินกับกล่องนะครับอันนี้คือทางตันนะครับผมพามาดูก่อนเฉยๆนะครับอันนี้คือพวกกล่องพวกอะไรนะครับผม คือผมจะไปป่าเห็ดอย่างเดียวเลยนะครับผมป่าอันนี้เอ้ยไม่ใช่ป่าอันนี้คือที่อันนี้ไม่มีแต่หินนะครับคือมันมีคอบบ้านะครับไอ้ตรงนี้ไม่มีคอบบ้านะเราต้องดูดีๆนะครับผมมันเป็นคอบบ้าเหมือนคล้ายรูปขี้นะครับผมดูรูปปิ้งนี่ไงพอดีเลยนี่นะครับผมคอบบ้าจากไหนนะครับเอาจากอันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูเลยนะกันคอบบ้าไปยังไงนะครับผม โอ้ผมไม่มีเซตหินนะมันตียากนิดนึงมันตีแบบกว่าจะแตกก็ใช้ stamina โคตรเยอะเลยนะครับผมปังปังปัง นี่ไงคอบบ้านี่คือเอ้ยมันมันมีอีกไหมเนี่ยมันมีอันเดียวเองเหรอเฮ้ยจะ ขอขอ ขอกดกดมั่วๆเผื่อมีเผื่อมีอีกมั่ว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 ไม่มีนะครับ อ่าคอบบ้ามันจะเป็นแบบนี้นะครับผมคอบบ้านะอ่า คอบบ้านี่มันเป็นรูปแบบนี้นะครับคอบบ้านะมันเขียนว่าคอบบ้าเลยนะผมไป เลยมันจะได้ไม่เสียเวลานะครับผมเราจะไปป่าเห็ดป่านี้ไม่มีอะไรมากครับมันมีแค่คอบบ้านะครับผมเอาไป craft พวกของพวกขวานนะครับผมเอาไป craft พวกขวาน นี่มาก็สักหน่อยแล้วกันนะพูดถึงเอาเลยละกันพูดถึงเอาเลยละกัน เอาเลยละกันโหมันมันใช้ stamina แบบพกหินเยอะมากเลยนะครับผม ของไม่ไม่ฟูจริงไม่น่ามานะพวกมาไม่มีคงไม่มีกล้วยนะครับผมไม่น่ามาจริงนะ เออผมกล้วยเยอะมากผมเลยมานะครับผมนี่ ตุ้ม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 โอ้นี่ไงคอบบ้ามีสองไอ้ตรงนั้นก็มีสองดีแบบนั้นน่ะใช่ไหม ไม่เป็นไรนะครับนะพูดถึงอ่ะเลย น่าจะมีสองอันนะผมมากับอีน่ากลัวนำโชคผมจริงๆบางคนไม่ได้เลยนะครับคอบบ้านะครับผมแบบเข้ามาปุ๊บไม่มีหินก้อนขี้นะครับผมมันก็แบบอ่าไม่มีนะครับไม่มีมาแล้วแต่ช่วงนะว่ามันจะมีหรือไม่มีนะผมมากับไก่น่ารักของผมนะครับผมอีน่ากลัวของผมนะครับว่ามันได้ตลอดเลยไปป่าอันนี้คือ วิธีไปนะครับผมเราก็ขึ้นมาข้างบนนะครับผมขึ้นมาข้างบนปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เราก็ต้องตีตีตีอ้าวหมด มันไม่ใช่ มีแค่นี้นะครับเราก็ต้องไปตีทางนี้ให้เปิดทางมันคือการเปิดทางนะครับผมปุ๊บเห็นไหมเปิดทางแล้วมันจะเปิดทางเรื่อยๆ เรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ต้องตีตีอันนี้คือมันติดสถานะแบบเหมือนแบบให้มันตี ตีเยอะขึ้นหรือเปล่าตีช้าๆลงแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้นะครับผม อ่าไปเออ มันติดมันติดพวกต้นหญ้าเยอะนะต้นหญ้าเยอะมากครับแถวนี้ โอ้ยอึ๊บจึ๊บอีกนิดนึงใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงโอ้หมดเร็วจัด ผมบอกให้พกกล้วยมาสิบลูกไม่น่าพอจริงๆเลยป่าเนี้ยต้องใช้ stamina เยอะมากครับผมนี่เข้ามาแล้วครับผม มันไม่ใช่มาเข้าไปปุ๊บ เข้าไปปุ๊บมันต้องแบบถางป่าก่อนนะครับผมอ่า ป่าเยอะมากครับพวกอ่าพวกอ่าต้นหญ้าเศษหญ้านะครับผม เราน่าจะเลี้ยงบัวนะครับผมแบบให้หญ้ามันหายลงนิดนึง มันเกี่ยวกับอะไรกับบัวเออชืบชืบชืบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันคืออะไรหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยทุกคนเห็นอะไรหรือเปล่า มันคืออะไรเนี่ยมันคืออะไร ป๊าบ เออ มันเป็นโมเดลเหรอโอ้โหมันเป็นแบบที่ตั้งไว้เฉยๆไปโถเอ้ยหลอกเราได้ไงเนี่ย เอ้ย เหมือนไหมเหมือนกับหินไหม สังเกตดีนะกดไปปุ๊บอันนี้คือเป็นเห็ดนะไม่ใช่หินนะ ไปเราไปดูเลย ข้อสังเกตเราเมื่อกี้นี้คือ เราไม่เราไม่เอาพวกเห็ดใหญ่นะครับอันนี้ข้อสังเกตเราไม่ต้องตีเห็ดใหญ่กับเห็ดไอสีม่วงนะครับถ้าไม่จำเป็นจริงๆเราไม่ต้องตีสีม่วงแล้วนะครับผม เราต้องการเห็ดนะครับมันเป็นทั้งหมดสามเห็ดมั้งสามเห็ดสามเห็ด มีสามเห็ดนะครับทั้งหมดมีสามเห็ดนะอ่าอันนี้หนึ่งหนึ่งหนึ่งอย่างเห็ดอันนี้หนึ่งอย่างเราก็ต้องเอาเลยแล้วกันพูดถึงอ่ะเออ หมดอีกแล้วใช้ stamina เยอะมาก ผมจะไม่มาอีกแล้วผมจะไม่มาอีกแล้วผมจะไม่มาอีกแล้ว เห็ดประมาณยี่สิบอะใช้ประมาณรอบหนึ่งใช้ยี่สิบมั้งดูทรงเนี่ยดูทรงนะถ้าของไม่ถึงจริงอย่ามานะครับผมป่านี้ป่าอเมซอนครับน้องอีน่ากลัวผมบอกว่าโอ้โหน่ากลัวมากเลยครับเห็ดมามันเต็มเลยเห็ดพิษนะครับเจ้านายเจ้านาย มันคือเห็ดพิษนะครับเจ้านาย มันมีเห็ดสองชนิดนะครับผม มันอยู่ไหนนะ ผมขอขึ้นรูปให้ดูแล้วกันไอ้นี่ เจอหนึ่งอัน เดี๋ยวผมขอขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะว่าไปเป็นเห็ดยังไงนะครับผมเพราะมันแบบหาไม่เจอนะครับผม ไปขึ้นรูปให้ดู ปิ้ง ประมาณนี้ครับผมประมาณนี้เห็ดประมาณนี้นะครับ มันมีทั้งหมดสามเห็ดนะครับผม ต่อไปก็ไปป่าสนนะครับป่าสนข้างล่างของเราว่ามีอัปเดตอะไรมาใหม่บ้างนะครับผมไปไปดูกันเลยดีกว่า นี่นะครับป่าสนข้างล่างเราก็เหมือนอาจจะอืม เหมือนเดิมอะครับผมว่าเหมือนเหมือนเดิมอยู่นะเหมือนเดิมไหม เหมือนเดิมนะครับไม่ไม่ไม่เหมือนเดิมดิเขาวางหินแบบแปลกๆอยู่นะครับป่าล่างนะ ป่าล่างก็เหมือนแบบ เหมือนเดิมหรือเปล่าวันนึงดูก่อนนะครับว่ามีอัปเดตอะไรมาไหม เออเออ เออเออนี่คืออะไรอ่ะอ๋อนึกว่าดอกไม้นะครับไม่ใช่นะมีอะไรมาอัปเดตไหมดูก่อนนะครับเอ้ยเออเออ เฮ้ยเจอเออ อัปเดตครับอัปเดตเจอกระรอก ตีดิอืม มันมันได้หนังด้วยนะพูดถึงแล้วได้หนังด้วยนะอ๋อ รู้แล้วหนังเอาไว้ทำอะไร หนังเอาไว้ทำพวกกระเป๋าพวกอันนี้หรือเปล่านะครับนี่ไม่มีอะไรนะมีแค่กระรอกมาใหม่นะครับมามาข้างล่างนะกระรอก กระรอกมาแค่อย่างเดียวนะครับป่าป่าล่างเฮ้ยอย่าบอกนะไปได้อีก อย่าบอกนะไปได้อีกอย่าบอกนะไปได้อีกอย่าบอกนะไปได้อีก ทายเถอะได้อีกหรือเปล่าเนี่ยทุกคนดูดีๆดูดีๆ ดูดีๆเฮ้ยมันไปได้อีกทุกคน โอ้แม่เจ้ามันไปได้อีกเหรอ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไปได้อีกครับทุกคนไปได้อีกนะ ว้าว ป่าใหญ่ขึ้นอเมซอน มันคือป่าอเมซอนหรือเปล่าอ่ะ มันมีอีกหรือว่ายังไงเอ้ยเฮ้ยมันมีแม่น้ำด้วยนี่คืออะไรอ่ะเก็บไม่ได้อุ้ยอุ้ยสวยนะ ดูดิดูดิอัปเดตใหม่ป่าใหญ่ขึ้นนะครับป่าใหญ่ขึ้นนะ ดูดิใหญ่มากใหญ่มากใหญ่ใหญ่ใหญ่มีแต่สนนะครับอันนี้คือเหมือนป่าพวกขวานนะครับผม ไอไออีกอันหนึ่งก็คือป่าหินนะครับประมาณนี้นะครับผมอัปเดตมาใหม่ และมาถึงป่าบนนะครับป่าอันเก่าของเราเลยนะกัน มาถึงป่าบนของเราแล้วนะครับผมว่าอัปเดตอะไรนี่ไงอย่างแรกเลยคือเสาไฟฟ้านะครับที่อัปเดตมาใหม่นะ เสาไฟฟ้าแล้วก็นั่นแหละครับเสาไฟฟ้ามานั่นแหละครับอืมเสาไฟฟ้ามาแล้วครับ แล้วก็เดินทางขวาซิว่ามีอะไรมาใหม่อีกไหม เอ่อไม่ไม่น่ามีนะผมไม่น่ามีนะเมื่อกี้นี้ลำธารมันตกใจเลย ไก่ไม่ชอบน้ำนะครับผมหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับผมไปดูก่อนว่ามีอะไรมาใหม่มาอีกไหม น่าจะไม่มีนะครับแต่ดอกไม้มันปรับ rate ขึ้นนะครับผมว่า rate drop มัน เยอะขึ้นนะครับ rate drop มันเยอะขึ้นนะแต่ราคาก็ไม่เหมือนเดิมนะครับ ราคาไม่เหมือนเดิมนะครับ rate มันจะออกดีขึ้นนะครับดอกไม้นะครับผม นี่ไงมาแล้วพูดถึงดอกไม้เจอเลย เดท rate มันออกเยอะขึ้นแต่ราคาก็ต่ำลงเหมือนเดิมอันนี้สะพานก็สร้างไม่เสร็จเหมือนเดิมนะครับผม เหมือนเดิมนะสะพาน น่าจะไม่มีอะไรครับผมมีแค่ดอกไม้ปรับ rate ขึ้นเฉยๆครับแบบนี้โอเคครับอ่ามาถึงบทสรุปเลยนะครับผมบทสรุปเราคือ craft ของนะครับว่าหาจากไหนของหาจากไหนนะครับผม อ่าพวก copper นะครับผมหรือพวกอาทองแดงนะครับผมเอามาจากป่า ป่าหินนะครับ ไปเป็นหินหินนะครับดูรูปปิ้ง ประมาณนี้ครับป่านี้นะครับผมแล้วก็อ่าพวกถุงมือรองเท้านะครับ อ่ามันเป็นหนังหนังกระรอกนะครับผมมันปามันมาจากป่าสนนะครับปุ๊บป่านี้ครับผมนี่ก็ประมาณนี้นะครับผมบทสรุปอัปเดตใหม่นะครับผมแล้วก็อัปเดตอีกอย่างหนึ่งคือ แครอทนะครับผมแครอทก็มาใหม่นะครับปลูกมาใหม่ แครอทนี่แล้วก็เอามาปลูกครับมาแลกอ่าเมล็ดนะครับผมแล้วก็เอามาปลูกแครอทที่สวนได้เลยนะครับผมตอนนี้ราคาแครอทก็น่าจะอ่าเยอะอยู่นะ อ่านี่แครอท วู้เยอะนะ แต่ไม่รู้ปลูกคุ้มหรือเปล่านะครับผมอ่าก็ประมาณนี้นะครับผม อ่าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมก็ ไม่มีนะครับรอคลิปหน้ามาครับว่ามีคลิปอะไรดีๆมาสอนนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับผมคอนเทนต์ใหม่ๆมีทุกวันนะครับผมเกือบทุกวันนะครับนะผมก็บ๊ายบายครับเจอกันครับผม